ครับตอนนี้นะครับผมก็ มาอยู่ที่จุดที่จะลงเรือนะครับล่องเรือเพื่อจะ ไปน้ำตกทีลอซูนะครับเป็นไฮไลท์อีกไฮไลท์สำคัญนะครับระยะทางจากล่องห้วยแม่กลองเนี่ยนะครับประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับทำไมถึง 3 ชั่วโมงเพราะว่าจะไปพบกับ น้ำตก2น้ำตกด้วยกันก็คือน้ำตกทีลอจ่อแล้วก็น้ำตกสายรุ้งโดยเฉพาะสายรุ้งถ้าจังหวะดีๆโชคดีจะได้เห็นสายรุ้งพาดกับตัวน้ำตกซึ่งเป็นจุดที่ห้ามพลาดถ่ายรูปเด็ดขาดครับ ตรงนี้นะครับ ก็บรรยากาศริมห้วยแม่กลองนะครับก็เป็นจุดที่ขึ้นเรือนะครับเดี๋ยวเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะขออนุญาตลงเรือนะครับแล้วก็ถ่ายภาพบรรยากาศสวยๆให้ได้ชมกันครับตามมาครับ โอเคนะครับตอนนี้นะครับสมาชิกบนเรือก็พร้อมแล้วนะครับสมาชิกลั่นชัตเตอร์นะครับวันนี้ แน่โหนี่หน้าม้าครับมาแรง <laughs> ก็ตอนนี้เราจะล่องห้วยแม่กลองตรงนี้เรียกห้วยแม่กลองห้วยแม่กลองเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นต้นแม่น้ำเนาะเป็นสายน้ำที่หล่อเลี้ยงลงไปสู่พื้นล่างเช่นก็ไหลผ่านเมืองกาญราชบุรีแล้วก็จังหวัดสมุทรสงครามเนาะแล้วลงทะเลถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเส้นเลือดใหญ่ของเส้นด้านนี้ทีเดียวครับเพราะว่า ต้นน้ำที่นี่ถือว่าสมบูรณ์มากครับว่าเป็นป่าผืนใหญ่ของอุ้มผางแล้วก็ทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับ ยอดเยี่ยมมากครับบรรยากาศ ก็ไม่ร้อนมากนะครับก็เราจะใช้เวลาประมาณสัก3 ชั่วโมงนะครับผ่าน บรรยากาศวิวสวยๆนะครับป่าอุดมสมบูรณ์แล้วก็จุดต่างๆโดยเฉพาะไฮไลท์สำคัญนะครับน้ำตกทีลอจ่อกับน้ำตกสายรุ้งนะครับ โอเค ครับตอนนี้เราก็ได้บรรยากาศของน้ำตกสายรุ้งนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่มาจอดเรือกันเยอะนะครับเพื่อมาถ่ายภาพนะครับ สัมผัสกับมหัศจรรย์ความมหัศจรรย์ของสายรุ้งแสงที่มันตกกระทบกับสายน้ำจนเกิดเป็นรุ้งนะครับเราสามารถมองเห็นเป็นสองเส้นด้วยกันนะครับ ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจ สำหรับเส้นทางนี้นะครับก็เป็นเป้าหมายสำคัญอย่างหนึ่งนะครับในการที่ล่องเรือที่ห้วยแม่กลองนะครับ ก็เรือที่วิ่งเข้าไปบางทีก็มุดเข้าไปใน ใต้น้ำตกนะครับก็จะได้ความเย็นฉ่ำควบคู่กันไปด้วยนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
อ๋อรูป ล้ำเหนือเห็นลำไปแล้วบอก
โอเคโอ้เยี่ยมมากครับ
ลำเหลือง
ก็ถ้าใครจะมาจังหวะส่วนใหญ่จังหวะที่จะมาเจอน้ำตกสายรุ้งเนี่ยก็ประมาณ9โมง10โมง11โมงนะครับก็จะได้เห็นปรากฏการณ์สายรุ้งนะครับใครมาช่วงหน้าแล้งนะครับน้ำก็อาจจะน้อยๆลงไปนิดครับแต่ว่าช่วงนี้เดือนตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ย ก็จะได้ น้ำตก พอสมควรนะครับแล้วก็จะได้เห็นสายรุ้งที่ชัดเจนมากนะครับแนะนำมุมถ่ายภาพนะครับก็สามารถถ่ายได้2จุดด้วยกันก็คืออยู่ในเรือแต่อยู่ในเรือเนี่ยอาจจะมีการโคลงเคลงนิดหนึ่งนะครับก็อาจจะปรับ speed ให้สูงนิดหนึ่งนะครับประมาณสัก400 500 หรือ600เพื่อที่จะไม่ให้เกิดการสั่นไหวสายน้ำอาจจะดูไม่ได้นุ่มนวลเหมือนอารมณ์เหมือนกันถ่ายน้ำตกให้ดูพลิ้วนะครับก็ดูแข็งนิดหนึ่งแต่ไฮไลท์มันคือตัวสายรุ้งนะครับห้ามใส่ฟิลเตอร์ CPL นะเพราะว่า CPL มันจะไปตัด แสงสะท้อนโดยเฉพาะรุ้งเนี่ยหายไปนะครับหรือจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับถ้าจอดเทียบฝั่งได้นะครับก็เดินขึ้นมาตามแนวโขดหินเนี่ยครับก็จะสามารถ control กล้องได้ค่อนข้างนิ่งแล้วก็ดีทีเดียว และถ้าใครมีขาตั้งกล้องก็สามารถเอาขึ้นมาตั้งขาแล้วถ่ายได้แต่ก็ต้องดูจุดหน่อยครับเพราะว่าจุดมันค่อนข้างแคบแล้วก็ที่จะไม่สม่ำเสมอก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ก็ได้บรรยากาศทีเดียวครับ โอ้วิวค่อนข้างดีสวยครับเนาะประมาณนี้นะครับ ครับตอนนี้ก็ หลังจากขึ้นจากเรือตรงที่หน่วยผาเลือดนะครับก็หน่วยผาเลือดเป็น หน่วยย่อยของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางนะครับ จาก หน่วยผาเลือดนะครับเดี๋ยวเราก็จะต้อง นั่งรถ นะครับไปที่น้ำตกทีลอซูอีกประมาณ14กิโลนะครับ ถึงน้ำตกทีลอซูนะครับก็จะเดินเท้าอีกประมาณ 1.5 กิโลนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องติดตามนะครับส่วนบรรยากาศใน หน่วยผาเลือดนะครับ ก็เป็นวิวที่ดีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่พักผ่อนสามารถมองย้อนกลับไปจุดที่เรา ล่องเรือยางมานะครับ เป็นอันว่านะครับตรงจุดการล่องแพนะครับล่องแก่งนะครับของ ห้วยแม่กลองหรือแม่น้ำแม่กลองเนี่ยก็ ผมว่ามันได้บรรยากาศเรื่องของความสมบูรณ์ของทางธรรมชาติ สายตาที่เรามองไปรอบๆเนี่ยเราก็จะได้เห็นความงดงามเชิงธรรมชาติ เห็นภูเขาเห็น นะครับผาภูเขาที่มันเป็นสีขาวสีแดง แล้วก็ความสมบูรณ์ของป่าไม้ โดยเฉพาะดงสัก แล้วก็ผ่านน้ำตกเล็กๆนะครับ ทั้งน้ำตก สายรุ้งน้ำตกทีลอจ่อนะครับ ก็สร้างความประทับใจ ในจุด การล่องเรือตรงนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา ไปต่อกันที่ น้ำตกทีลอซูครับ